สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาทองดีค่ะ วันนี้จะมาหาอนุกรมฟูเรียร์ไซน์ค่ะ ของฟังก์ชัน t เท่ากับลบ3โดยที่ t อยู่ในช่วงมากกว่าลบ1แต่น้อยกว่า 0 และฟังก์ชัน t เท่ากับ 3 ก็ต่อเมื่อ t มากกว่า 0 และน้อยกว่า 1 ค่ะ และฟังก์ชัน t เท่ากับ t บวก 2 ค่ะ จากอนุกรมฟูเรียร์นะคะ เนื่องจากเราต้องการหาอนุกรมฟูเรียร์ไซน์ทำให้ a 0เท่ากับ 0 an เท่ากับ 0 เราจะมาหา bn กันนะคะ โดยเราจะมาดูก่อนว่า คาบที่เราได้เนี่ย คาบตอนแรกจะเท่ากับ 2l ส่วน l ของเราจะเท่ากับ 2 โดยดูจากตรงนี้นะคะ กลายเป็น 2l เท่ากับ 2 ย้ายข้างออกมา เราจะได้ l เท่ากับ 1 ค่ะ ทีนี้มาพิจารณา bn เท่ากับ 1 ส่วน l คูณด้วยอินทิเกรต fx คูณ sin n pi x ส่วน l dx ช่วงตั้งแต่ลบ l จนถึง l ค่ะ เมื่อ l เท่ากับ 1 เราก็จะแทน l เป็น 1 ลงไป เราก็จะเหลือเป็นอินทิเกรต ft คูณด้วย sin n pi t dx ช่วงตั้งแต่ลบ1จนถึง 1 ที่เราได้มาจากโจทย์นะคะ ทีนี้จากโจทย์จะแบ่งเป็น 2 ช่วง เราจะแบ่งได้เป็นอินทิเกรตลบ3 sin n pi t dt ตั้งแต่ช่วงลบ1ถึง0บวกกับอินทิเกรต3 sin n pi t dt ช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 1 ค่ะถัดนี้นะคะเราจะได้เป็นลบ3คูณกับลบ cos n pi t ส่วน nt ตั้งแต่ลบ1ถึง0บวกกับ 3 คูณด้วยลบ cos n pi t หาร n pi ตั้งแต่ช่วง 0 ถึงลบ1ค่ะ กลายเป็นลบ3คูณกับลบ1ส่วน n pi ลบกับลบของ cos ลบ n pi ส่วน n pi บวกกับ 3 คูณกับลบ cos n pi ส่วน n pi ลบกับลบของ 1 ส่วน n pi จากนั้นเราจะสังเกตว่าลบ cos ลบ n pi มันจะจัดรูปได้ในอยู่รูปของลบ1ส่วน n ลบ1กำลัง n จากนั้นเราก็จะได้เป็นลบ3คูณกับลบ1ส่วน n pi บวกกับลบ1กำลัง n ส่วน n pi บวกกับ 3 คูณกับลบลบ1ส่วนลบลบ1กำลัง n ส่วน n pi บวกกับ 1 ส่วน n pi จากนั้นนะคะเราก็จะสามารถดึง n pi ออกมาได้ เราจึงดึง n pi ของก้อนนี้ออกมาจะกลายเป็นลบ3ส่วน n pi คูณกับก้อนของลบ1บวกลบ1กำลัง n และก้อนนี้เราดึง n pi ออกมาเราจะได้เป็น 3 ส่วน n pi คูณกับลบของลบ1ส่วนกำลัง n บวก1 จากนั้นนะคะเราก็จะดึงค่าที่ติดลบออกมา โดยเราจะดึงเข้าไปในนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น 3 ส่วน n พาย ส่วนค่าที่ติดลบเราก็จะคูณกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็น 1 ลบกับลบ 1 กำลัง n บวกกับ 3 ส่วน n พายคูณกับลบของลบ 1 กำลัง n บวก 1 จากนั้นเราจะเห็นว่า 3 กำลัง ขออภัยค่ะ 3 ส่วน n พายเหมือนกัน เราก็ดึงออกมาไว้ข้างนอก ก็จะได้เป็น 3 ส่วน n พายคูณกับ 1 ลบลบ 1 กำลัง n บวกลบของลบ 1 กำลัง n บวก 1 จากนั้นเราก็เอาก้อนข้างในนี้มาบวกกันได้ โดยที่ค่าที่เราจะบวกกันก็คือ 1 บวก 1 กลายเป็น 2 แล้วก็ลบของก้อนนี้บวกลบของก้อนนี้ก็จะเป็นลบ 2 คูณกับลบ 1 กำลัง n จากนั้นเราจะดึงลบ 2 ออกมา มันจะกลายเป็น 6 ส่วน n พายคูณกับ 1 ลบลบ 1 กำลัง n ทีนี้ถ้าเราแทน n เป็น odd นะคะ ก็คือเลขคี่จะได้ 12 ส่วน n พาย แต่ถ้าเราแทน n เท่ากับ even จะได้เป็น 0 หมดเลยค่ะ ต่อไปกรมฟูเรียร์ไซน์ของฟังก์ชัน t คือซิกมา 12 ส่วน n พาย sin n พาย t โดย n เท่ากับ odd ก็คือเลขคี่ค่ะ เราก็สามารถดึง 12 ส่วนพายออกมาได้ ออกมาข้างนอกก็จะกลายเป็น 12 ส่วนพายคูณกับซิกมา n เท่ากับ odd ของ sin n พาย t ส่วน n ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาว Natcha Panyawong จะมานำเสนออนุกรมฟูเรียร์โคไซน์ค่ะ จากโจทย์นะคะ จงหาการกระจายครึ่งช่วงของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x เมื่อ x มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 2 ในรูปอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์วิธีทำนะคะ จากอนุกรมฟูเรียร์ f(x) เท่ากับ a 0บวกซิกมา an cos n pi x ส่วน l บวก bn sin n pi x ส่วน l n เท่ากับ 1 ถึง infinity ค่ะ เนื่องจากเราต้องการจัดให้อยู่ในรูปของอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์นะคะทำให้ bn เท่ากับ 0 แสดงว่าเราก็ต้องหา a 0และ an ค่ะ พิจารณา a 0เท่ากับ 1 ส่วน l อินทิเกรต0ถึง l f(x) dx จากโจทย์นะคะ ก็จะได้ว่า l เท่ากับ 2 ค่ะ ดังนั้นก็ได้เท่ากับ 1 ส่วน 2 อินทิเกรต0ถึง2 x dx เท่ากับ 1 ส่วน 2 x กำลัง 2 ส่วน 2 ขอบเขต0ถึง2 เราก็จะแทนขอบเขตบนด้วย x เท่ากับ 2 ลบด้วยขอบเขตล่างก็คือ x เท่ากับ 0 ค่ะ ก็ได้เท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณวงเล็บ 4 ส่วน 2 ลบ 0 ดังนั้น a 0เท่ากับ 1 ค่ะ ต่อไปพิจารณา an an เท่ากับ 2 ส่วน l อินทิเกรต0ถึง l fx cos n pi x dx ค่ะ ก็ได้เท่ากับ 2 ส่วน 2 ตัดกันเท่ากับ 1 อินทิเกรต0ถึง2 x cos n pi x ส่วน 2 dx ค่ะ เราก็จะใช้วิธี by part ค่ะ แล้วก็จะมากำหนดให้ u เท่ากับ x du เท่ากับ dx dv เท่ากับ cos n pi x ส่วน 2 dx อินทิเกรต dv นะคะ เราก็จะมากำหนดให้ u เท่ากับ n pi x ส่วน 2 du เท่ากับ n pi ส่วน 2 dx ก็จะย้ายข้างก็กลายเป็น 2 du ส่วน n pi เท่ากับ dx เราก็จะมาแทนค่านะคะ ตรง อินทิเกรต dv เท่ากับ อินทิเกรต cos u 2 du ส่วน n pi ได้เท่ากับ 2 ส่วน n pi sin u v ก็ได้เท่ากับ 2 ส่วน n pi คูณ sin n pi x ส่วน 2 วิธี by part นะคะ ก็คือ uv ลบอินทิเกรต v du u ก็คือ x v ก็คือ 2 ส่วน n pi sin n pi x ส่วน 2 ลบด้วยอินทิเกรต v 2 ส่วน n pi sin n pi x ส่วน 2 du ก็คือ dx ให้เท่ากับวงเล็บ 2x ส่วน n pi คูณ sin n pi x ส่วน 2 ลบด้วยดึง 2 ส่วน n pi ออกมานะคะ ก็คือลบด้วย 2 ส่วน n pi อินทิเกรต sin n pi x ส่วน 2 ก้อนนี้เราก็ให้เป็น u du แล้วก็ du นะคะ ก็คือเป็น n pi ส่วน 2 แล้วก็ย้าย 2 ขึ้นไปคูณด้านบนนะคะ นั้นก็จะได้วงเล็บ 2x ส่วน n pi sin n pi x ส่วน 2 เท่ากับ 4 ส่วน n กำลัง2 pi กำลัง2วงเล็บ cos n pi x ส่วน 2 ได้เท่ากับวงเล็บ 2x ส่วน n pi sin n pi x ส่วน 2 บวก 4 ส่วน n กำลัง2 pi กำลัง2 cos n pi x ส่วน 2 ค่ะ เราก็จะไปใส่ในค่าที่ได้จากการอินทิเกรตนะคะ ก็กลายเป็นเท่ากับวงเล็บ 2x ส่วน n pi sin n pi x ส่วน 2 บวก 4 ส่วน n กำลัง2 pi กำลัง2 cos n pi x ส่วน 2 ขอบเขต0ถึง2นะคะ เราก็จะแทนขอบเขตบนด้วย x เท่ากับ 2 ลบด้วยขอบเขตล่างนะคะ ก็คือ x เท่ากับ 0 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับวงเล็บ 4 ส่วน n pi sin n pi บวก 4 ส่วน n กำลัง2 pi กำลัง2 cos n pi ลบด้วยวงเล็บ 0 บวก 4 ส่วน n กำลัง2 pi กำลัง2 cos 0 จะเห็นได้ว่า sin n pi นะคะ sin ตกอยู่ที่แกนนอน ก้อนนี้กลายเป็น 0 แล้วก็ cos นะคะ สังเกตว่า cos n pi นะคะ ก็จะเท่ากับลบ 1 ยกกำลัง n ค่ะ เพราะว่าเมื่อแทน n เท่ากับ 1 เนี่ย cos pi ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 1 เมื่อแทน n ก็เท่ากับ 2 เนี่ย cos 2 pi ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ไปเรื่อยๆ แสดงว่า cos n pi เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 1 ยกกำลัง n ค่ะ ต่อไป cos 0 นะคะ cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ ก็จะได้ว่า 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองคูณลบ1ยกกำลัง n ลบ4ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองค่ะ ดึง 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองออกมานะคะ ก็จะกลายเป็น 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองคูณวงเล็บลบ1ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ ดังนั้นจะได้อนุกรมฟูเรียร์โคไซน์ก็คือ f(x) เท่ากับ 1 บวกซิกมา4ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองคูณวงเล็บลบ1ยกกำลัง n ลบ1คูณ cos n พาย x ส่วน2 x เท่ากับ 1 ถึง infinity ค่ะ